สวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะมา test เสียงตอกให้ฟังนะครับผม เวลา test ตอกนี่ผมก็จะ test ในเวลากลางคืนเนาะ มีจะมามันจะมีเสียงจิ้งหรีดเสียง แมลงตัวเล็กๆน้อยๆนะครับผม เปรียบเสมือนที่ อยู่ตามกลางทุ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นเวลากี่ทุ่มเลย สี่ทุ่มสิบสอง โอเคครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูครับ เริ่มจากตอกเนื้อ ตัวนี้ครับผม เป็นตอกเนื้อเส้นแบนนะครับ ราคาสี่ร้อยบาท เห็นไหมครับ มาลองฟังเสียงดูครับ นี่ครับผม และอันนี้เป็นตอกสั้น ตอกสั้นครับผม อันนี้เป็นงานสั่งทำนะครับผม ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนเองนะครับผม แต่ตัวที่ทำขายนี่จะอยู่ที่ สามสิบหก เซน ลองฟังเสียงตอกสั้นดูครับผม ราคาเท่ากันนะครับผม ถ้าเป็นตอกเนื้อนะ ไม่ว่าจะเป็นตอกยาวหรือตอกสั้นครับผม ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาท อ่า ส่วนนี้เป็นตอกติวครับผม ตอกติวคือผิวไม้ไผ่นะครับผม เป็นเส้นแบนเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ มาลองฟังเสียงดูครับ นะครับ จะสังเกตได้ว่าข้อแตกต่างระหว่างตอกติวกับตอกเนื้อครับผม ตอกเนื้อจะมีเสียงที่ทุ้มกว่า ตอกติวจะมีเสียงที่แหลมใส แล้วก็ การดูดความชื้น ตอกติวนี่โอกาสดูดน้อยมาก แทบจะไม่มีโอกาสดูดเลยครับผม แต่ส่วนตอกเนื้อยังมีโอกาสดูดนะครับผม ถ้าคืนไหนที่หมอกลงแรงๆนี่ก็ ตอกเนื้อนี่ก็อาจจะทำให้เสียงดับได้นะครับ นี่ครับผมเป็น หลักๆก็จะมีสองตัวนี้ครับผม ตอกติวกับตอกเนื้อ เนาะ ถ้าสนใจก็โทรมาสั่งกันได้นะครับผม ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม ครับ โอเคครับผมฝากผลงานกันมาด้วยครับตอกเรียกหนูมหาเสน่ห์ นรินทร์เชียงอ่อน